ยำผักกูด ยำรวมมิตรใส่ผักกูด โอ้โห อยากกินแซ่บๆพี่น้อง ชามเบ้อเร่อเลย นี่ผักกูด ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อื้อหือ ใส่ก้านเยอะๆกรอบ รสชาติของเขาจะกรอบๆแบบเอ่อผักกระเฉดบ้านเองพี่น้อง ก้านผักกระเฉดนะคะ แซ่บ อืม อ่อนๆเลย อืม อืม อืมกินผมเข้าไป <laughs> แซ่บผักกูด นี่หัวมันจ้ะ อันนี้ก้าน กรอบกรอบ อืม มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อพี่น้องผักป่าสวีเดนน่ะ ใครชอบก็กิน ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกินจ้ะ อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด กุ้ง หนวดปลาหมึกจ้ะ อืม อืม ใส่ผักเยอะมากเลย <laughs> อืม ต้องทำให้มันสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อผักป่าสวีเดนนะจ้ะ กรอบมากเลย อืม ธรรมชาติข้างหลัง ชนบทสวีเดนสวยงามพี่น้อง อากาศก็ไม่ร้อนนะคะเนี่ย อุ่นๆจ้ะ อากาศอุ่นๆ อืม เนี่ย ลงพัก แต่ยังไม่เซ็ตจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังรอสลัดค่ะ สลัดยังไม่โต เดี๋ยวสลัดโตก็แยกจ้ะ ก็จะเต็มสวนเลย ตอนนี้ก็กระหล่อมกระแหลมดูกระหล่อมกระแหลม อืม ก้านมันอร่อยอ่ะ อ่ะ วุ้นเส้นสีมันดูจืดๆนะพี่น้อง ผักเต็มถาด แซ่บ กินทางมือทางช้อนเลยทีนี้ สุดยอดจ้ะ ผัดน้ำมันหอย ลวกจิ้มน้ำพริก ใส่ยำ ทำได้หลายเมนู ผักกูด หมดไปครึ่งถ้วยกินไม่หมด <laughs> อิ่มแล้วไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ